สวัสดีครับนี่เดี๋ยวพวกเราช่องน้องสุพจน์นะครับ เดี๋ยวนี้เราไป เหมาอ้อยมาครับ หนึ่งเที่ยงครับในงานขึ้นบ้านของน้องสุพจน์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันเสาร์นี้นะครับ นี่เราไปตัดมาครับอันนี้เตรียมทำโต๊ะจีนเลี้ยง เพื่อนของน้องสุพจน์ของเรานะครับ
โอ้ยลำใหญ่
โย่
นับไปจุบิว่ะ เฮ้ยแกจะบื้อแล้วจะบื้อแล้ว ชาวโต๊ะอันนั้น มันจะจ่ายด้วย
ขัดคองแล้วขัดคองแนวไหน
น้องน้ำเตะตุ่มลุ่ม
โอ้ใส่ควัน
เดี๋ยวจัดให้
จะบักพากเองก็อร่อย
อันนี้น่าลูกพี่มองเอง
นี่ ครับ อ้อยนี้ได้ต้นใหญ่ๆมาเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องสุพจน์ของเราชิมนะครับ เดี๋ยวไปเอาก่อน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ครับอยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับโอ้สวยๆเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวจะเอาไปให้น้องชิมครับ โอ้มืดหน่อยนะครับ เพิ่งขับเร็ว ขับเร็ว นิ่งสร้างไหม
ขับเร็ว
ขับเร็ว นี่เสียงดังฟังชัดครับ นี่ครับ เอามาให้น้องชิมครับนี่ได้กินก่อนเพื่อนเลยครับ ฝนตกครับตอนนี้แฉะอีกแล้วครับ นี่เราไม่ได้อะไรครับเดี๋ยวจะลงคลิปนะครับ จะได้ให้แม่ๆมา หายคิดถึงน้องนะครับ นี่อยู่ในระหว่างเตรียมงานวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ก็ไปเหมาอ้อยมานะครับนี่ ขอเขามาหนึ่งเที่ยวนะครับ ผลไม้เราก็ซื้อมาเรียบร้อยครับ วันนี้ก็จะจัดขึ้นโต๊ะเลยนะครับ นี่ตอนนี้พี่ควานก็กำลังลงอยู่นะครับ อร่อยไหมสุดอร่อยไหม อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ ว่าหวานหวานมากเลยครับวันนี้ ดูเสียงครับ
โทรศัพท์ผู้ใดห้อง
เสียงน้องกินปักเลยครับนี่ พรุ่งนี้ก็จะได้อยู่บ้านแล้วนะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้นอนบ้านเลยครับนี่ ก็ยังเข้าไม่ได้ครับดูฝนตกอีกแล้วครับวันนี้ แฉะครับดูตัวน้องเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้ครับนี่ ตัวแดงอีกแล้วครับ
พรุ่งนี้ก็จะได้อยู่บ้านแล้ว
พรุ่งนี้ก็น่าจะได้เข้าอยู่บ้านนะครับ ดูวันนี้ดู เละหมดเลยครับ ฝนตกนะครับ ครับสายโยกของแม่ๆครับโยกได้ตลอดเวลาจริงๆครับ ขนาดกินอ้อยยังโยกเลยครับ สายโยกนะครับสายโยก เนี่ยนี่ก็ยืนให้กำลังใจพี่ควานเอาอ้อยลงนะครับนี่ เอาสุพจน์นี่ไม่ยอมห่างครับไปไหนเลย
แต่เมื่อวานจนทั้งวันเลยนะ
ครับ ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับนี่ครับไปขอซื้อเขามานะครับ ผลคะแนนจากแม่ๆครับที่ ให้คะแนนเรามานะครับ ได้ไปซื้อผลไม้ซื้ออ้อย ซื้อ ของมาไว้เลี้ยงน้องในวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อนของน้องสุพจน์ของเราก็มา น่าจะหลายเชือกอยู่นะครับ นี่เราดูความหล่อของน้องสุพจน์ของเราในวันพรุ่งนี้นะครับว่ามีอะไรครับ หล่อแน่นอนนะครับ ต้นสวยมากเลยครับสวนนี้ครับ น่าจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ ปลูกในดินมันดีนะครับ เอาไว้ให้ช้างกินนะครับ
เข้ามาดูก็พูด ให้เขาดูอ้อยดูกล้วยดูอะไร
นี่ครับ
เป็นไรสดเลย
ถ่ายเฮ้ย
แต่เขาถาม
นี่ครับนี่
มันจะได้ยินดีที่เขา
อันนี้กินหมดแล้วครับนี่เดี๋ยวเขาจะขอนะครับ สายโยกครับสายโยก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เข้าบ้านแล้วนะครับพรุ่งนี้จะได้เข้าบ้านแล้ว จะได้นอนในบ้านแล้วนะครับ อย่างนี้ก็ทนอยู่แบบเปียกๆไปก่อนนะครับ ฝนตกมานะครับเมื่อกี้ ตกหนักมากเลย สายโยกของแม่ๆครับดู โยกได้ตลอดเวลาจริงๆครับ โยก สายโยกครับ ครับต้นสวยมากเลยครับ ต้นครับดูต้นครับเดี๋ยวจะไปให้น้องนะครับ ครับดูต้นครับยังสวยครับ อาจจะไม่ให้น้องครับเดี๋ยวน้องจะหิวครับ เรามาวางไว้ข้างหน้าเลยครับนี่ยั่วเลยครับ <laughs> พรุ่งนี้ได้กินแบบเต็มที่แน่นอนนะครับ เข้ามาเร็ว นี่ จะมาขโมยครับจะมาขโมยนะครับ <laughs> ครับบอล เดี๋ยวดู นี่ครับนี่ครับเชื่อฟังเลยครับ เมื่อกี้จะขโมยครับเมื่อกี้ นี่ครับจะขโมยท่อนนี้ครับเมื่อกี้เอื้อมมาสุดมือแล้ว <laughs> นี่เผลอไม่ได้เลยนะครับ ดูครับเสียงนี้อยู่ น่าอร่อยมากเลยครับอ้อยตัวนี้ก็เสียงก่อน เอ้า <laughs> ดูเสียง <laughs> เสียงเหรอครับ เดี๋ยวให้น้องทานเสร็จเราจะให้น้องลาแม่ๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องทานก่อนนะครับเดี๋ยวมาดู ทีมงานพี่ควานเอา อ้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเขากำลังทำกับข้าวอยู่ครับตอนนี้ เอาไว้เลี้ยงควานช้างพรุ่งนี้ครับ
เลี้ยง
เตรียมครับตอนนี้เตรียมครับ
ชาวบ้าน
นี่ในควาน
เลี้ยง อันนั้นไว้เลี้ยงหมอก็ไม่บอก
ซื้อรถ นี่ครับ เป็นขนมนี่ก็เป็นผลไม้ของน้องๆในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่มีกล้วยครับกล้วยอย่างสวยเลยครับนี่ ใหญ่ๆสวยๆครับกล้วย แล้วมีแตงกวานะครับ มันแก้วแล้วก็แตงโม สับปะรดครับนี่ผลไม้นี้เยอะมากเลยครับกล้วยนี่สวยๆนะครับ
จากเครือนะคะไม่ใช่บ่มแก๊สก็บอกนะเราอะ
ก็ว่ามาสิ
ก็บอกไปสิ
นี่ครับ เต็มไหมครับกล้วยนี่มีแต่สวยๆนะครับ ดูครับ
สุกจากเครือ
ไม่บุ่มกันนะครับกล้วยนี้ สุกจากเครือเลยครับ นี่ก็เป็นแตงกวานะครับ มาเต็มครับนู่นก็เป็นอ้อยนะครับนี่ครับที่ลงเมื่อกี้ครับ
บ่มไว้เองไม่ได้บ่มแก๊สนะ
นี่ครับ เดี๋ยวพาไป ดูครับนี่ครับ อ้อยใกล้จะลงหมดแล้วครับตอนนี้นี่ อยู่ใกล้ๆสุดเลยครับบอกว่าอย่าให้ถึงนะครับนี่หมดแน่นอน <laughs> อย่าให้เอื้อมถึง อันนี้อันเป็นอันที่เขาขโมยมาเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่กินเท่ๆนะครับ นี่ครับได้มาเยอะอยู่ครับอ้อยนี่ครับ ที่เราไปเหมาไปซื้อเขามานะครับ ถือว่าได้เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับของเราครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องสุพจน์ของเราด้วยนะครับ ฝาก ช่องเล็กไว้อีกช่องหนึ่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับ